อะไรอะกินน้ำลูกอะคอแห้งบ่นเยอะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายถ่ายแม่เดียวเขาร้อง ทำอะไรยืนทำอะไร
ยืนด่ามึงนี่แหละ
ด่าทำไมอะ มาส่งลูกกินน้ำลูกอีก ด่าเยอะจัดคอแห้งอีก ทำหน้าตามสดใสนะตี้
ลืมบัตรได้ไหมวันไหนก็ลืมวันไหนก็ลืมลืม ให้มาวันเดียวลืมเลยแหละ ใช่ไหม